พวกเรา นักเรียนนายสิบ ได้เร่ง
โรงเรียนนายสิบทหารบกตั้งอยู่ณเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หมู่สามค่ายธนรัตน์ตำบลเขาน้อยอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การจัดตั้งโรงเรียนนายสิบทหารบกจัดตั้งตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทับสิบ ลง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบ การผลิตนักเรียนนายสิบเพื่อเข้าประจำการในกองทัพบกจนถึงปัจจุบันแบ่งได้เป็นสามห่วงดังนี้ ห่วงที่หนึ่งตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กองทัพบก มีนโยบายที่จะปรับปรุงหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบกให้มีระยะเวลาศึกษาสองปีโดยให้นักเรียนนายสิบทุกเหล่าเข้ารับการฝึกศึกษาร่วมกันในชั้นปีที่หนึ่งแล้วแยกไปศึกษาในโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการในชั้นปีที่สองทั้งนี้มีความมุ่งหมายให้นักเรียนนายสิบประจำการของกองทัพบกเป็นผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็กที่มีลักษณะทหารอย่างเด่นชัดมีระเบียบวินัยสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินการ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยแปด กรมยุทธศึกษาทหารบกได้เชิญผู้แทนหน่วยที่เกี่ยวข้องประชุมหารือพิจารณาวางแนวทางการจัดทำหลักสูตรนักเรียนนายสิบระยะเวลาศึกษาสองปีขึ้นให้พร้อมที่จะเปิดการศึกษาได้ทันในปี สองพันห้าร้อยสิบ และให้แนวทางการปฏิบัติดังนี้ ศูนย์การทหารราบจัดทำหลักสูตรนักเรียนนายสิบชั้นปีที่หนึ่ง เหล่าสายวิทยาการจัดทำหลักสูตรนักเรียนนายสิบชั้นปีที่สอง เลือกเหล่าเมื่อจบการศึกษาในชั้นปีที่หนึ่ง ส่งนักเรียนนายสิบที่มีความรู้และความประพฤติดีไปเรียนที่โรงเรียนเตรียมทหารเมื่อจบชั้นปีที่หนึ่ง ให้พร้อมที่จะเปิดการศึกษาได้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบ ให้มีการศึกษาในวิชาสามัญควบคู่ไปกับการฝึกศึกษาวิชาทหาร
หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเก้า กองทัพบกออกคำสั่งให้โรงเรียนนายสิบทหารบกขึ้นการบังคับบัญชาต่อกรมยุทธศึกษาทหารบกและให้มีที่ตั้งปกติณค่ายธนรัตน์อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ในขั้นต้นให้มีที่ตั้งชั่วคราวที่ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี สิบหก มกราคม สองพั พันห้าร้อยสิบ เนื่องจากศูนย์การทหารราบจะต้องเคลื่อนย้ายจากค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีเพื่อไปเข้าที่ตั้งใหม่ณค่ายธนรัตน์อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กรมยุทธศึกษาทหารบกจึงจัดทำโครงการขึ้นสองโครงการคือโครงการพัฒนาศูนย์การทหารราบและโครงการจัดตั้งโรงเรียนนายสิบทหารบกแต่เนื่องจากระยะนั้นเป็นห้วงระหว่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ กระทรวงกลาโหมจึงได้อนุมัติหลักการให้เสนอของงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบ กองทัพบกออกคำสั่งจัดตั้งโรงเรียนนายสิบทหารบกและให้เตรียมการที่จะเปิดการศึกษาได้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมอบการบังคับบัญชาโรงเรียนนายสิบทหารบกให้กับศูนย์การทหารราบ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เริ่มเปิดการศึกษาตามหลักสูตรใหม่ สอง ปี นับเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กองทัพบกรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หรือ มศสาม เข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกหลักสูตร สอง ปี จำนวน สิบสี่ รุ่น เนื่องจากกองทัพบกขาดแคลนกำลังพล จึงได้เพิ่มเติมการผลิตนักเรียนนายสิบหลักสูตรหนึ่งปี ขึ้นอีกจำนวนสองหลักสูตร หลักสูตรละสามรุ่น คือ หลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบกเพิ่มพิเศษเวียดนามใต้ หรือ พวต ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ และหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบกพิเศษ ตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เข้าประจำการในกองทัพบก โดยมอบหมายให้เหล่าสายวิทยาการ เหล่าทหารราบ เหล่าทหารม้า และเหล่าทหารปืนใหญ่รับผิดชอบในการผลิต ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กองทัพบกรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า หรือ มศห้า เข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก หลักสูตรหนึ่งปี จำนวน สี่ รุ่น สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ โรงเรียนนายสิบทหารบกได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล
วินัยหาญกล้า ทวนทวนหน้าจริงใจยิ่งในศักดิ์ศรี
ห่วงที่สอง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กองทัพบกได้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงอัตราเฉพาะกิจหมายเลข สี่หนึ่งห้าศูนย์ โรงเรียนนายสิบทหารบก เป็นหน่วยฝึกกำลังพลสำรองของกองทัพบก วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กองทัพบกออกคำสั่งให้ปิดการบรรจุกำลังพล โรงเรียนนายสิบทหารบก และจัดตั้งโรงเรียนการกำลังสำรอง กรมการกำลังสำรองทหารบก โดยปรับย้ายกำลังพล โรงเรียนนายสิบทหารบก ไปรับราชการในตำแหน่งต่างๆ ตามอัตราของโรงเรียนกำลังสำรอง การผลิตนักเรียนในสิบในห้วงที่สองเหล่าทหารราบดำเนินการเปิดหลักสูตรนักเรียนในสิบเร่งรัดโดยผลิตเฉพาะเหล่าทหารราบจำนวนเจ็ดรุ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ศูนย์สงครามพิเศษดำเนินการเปิดหลักสูตรนักเรียนในสิบโดยผลิตกำลังพลให้กับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจำนวนห้ารุ่น กองทัพภาคดำเนินการเปิดหลักสูตรนักเรียนในสิบโดยผลิตเฉพาะกำลังพลของแต่ละกองทัพภาคจำนวนสองรุ่นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เหล่าสายวิทยาการดำเนินการเปิดหลักสูตรนักเรียนในสิบ หนึ่งปีต่อเนื่องจากที่กองทัพบกได้ปรับปรุงแก้ไขอัตราเฉพาะกิจ สี่หนึ่งห้าศูนย์ โรงเรียนในสิบทหารบกเป็นหน่วยฝึกกำลังสำรองของกองทัพบกเป็นต้นมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ห่วงที่สามตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน สิบห้า รุ่น ซึ่งแบ่งเป็น สาม หลักสูตรคือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จำนวน ห้า รุ่น ระยะเวลาการศึกษา สอง ปี วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผู้บัญชาการทหารบกให้ดำเนินการปรับปรุงการศึกษาตามหลักสูตรของนักเรียนใน สิบสอง ปีขึ้นใหม่ซึ่งให้ศึกษาร่วมกันในชั้นปีที่หนึ่งและทำการเลือกเหล่าเพื่อเรียนให้ตรงสาขาวิชาในชั้นปีที่หนึ่งเมื่อจบการฝึกเบื้องต้น โดยให้ศูนย์การทหารราบรับผิดชอบและแยกศึกษาณโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการในชั้นปีที่สองสำหรับนักเรียนในสิบที่มีความรู้และความประพฤติดียังคงพิจารณาส่งไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารตามอัตราส่วนที่กำหนดเช่นเดิม
การศึกษาตามหลักสูตรของนักเรียนนายสิบทหารบกในห้วงนี้ กองทัพบกร่วมกับกรมอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ให้นักเรียนนายสิบได้เรียนตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ จัดอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้สอน รวมทั้งออกประกาศนียบัตรและรับรองผลการศึกษาให้ สาขาวิชาตามหลักสูตร ปวส แยกเหล่าจำนวน สิบสอง เหล่า เหล่าทหารราบ สาขาวิชาการจัดการงานบุคคล เหล่าทหารม้า เหล่าทหารปืนใหญ่ เหล่าทหารสื่อสาร และเหล่าทหารสรรพาวุธ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เหล่าทหารสารวัตร สาขาวิชาเลขานุการ เหล่าทหารการเงิน สาขาวิชาการเงินและการธนาคาร เหล่าทหารช่าง สาขาวิชาช่างโยธา เหล่าทหารพลาธิการ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ เหล่าทหารการสัตว์ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ เหล่าทหารขนส่ง สาขาวิชาช่างยนต์ และเหล่าทหารแพทย์ สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เริ่มเปิดการศึกษา โดยได้กำหนดนับเป็นนักเรียนนายสิบหลักสูตร สอง ปี ขั้นพื้นฐาน ชั้นปีที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ กองทัพบกให้ดำเนินการแก้ไข ปรับปรุงอัตราเฉพาะกิจโรงเรียนนายสิบทหารบกอีกครั้ง และได้ดำเนินการผลิตนักเรียนนายสิบหลักสูตร สอง ปี ขั้นพื้นฐาน ชั้นปีที่หนึ่ง รุ่นต่อมาเป็นรุ่นที่สอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และได้ตัดข้อความขั้นพื้นฐานออกทั้งหมดในรุ่นที่สาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวน ห้า รุ่น คือ รุ่น หก ถึงรุ่น สิบ ระยะการศึกษา หนึ่ง ปี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กองทัพบกได้ปรับลดหลักสูตรการศึกษาเป็น หนึ่ง ปี รับสมัครผู้สำเร็จการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเทียบเท่า ศึกษารวมกันที่โรงเรียนนายสิบทหารบก ระยะเวลา สิบ เดือน และแยกศึกษาตามโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการ สอง เดือน ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน ห้า รุ่น คือ รุ่น สิบเอ็ด ถึงรุ่น สิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กองทัพบกได้ปรับหลักสูตรการศึกษา รับสมัครผู้สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเทียบเท่า ศึกษารวมกันที่โรงเรียนนายสิบทหารบก ระยะเวลา หก เดือน และแยกศึกษาตามโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการ ระยะเวลา หก เดือน ปัจจุบันกำลังดำเนินการฝึกศึกษาให้กับนักเรียนในสิบรุ่นที่ สิบห้า หรือ หนึ่งทับห้าสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งรายงานตัวเข้ารับการศึกษาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเราเราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา